มีคนนะบอลระวัง กูเห็นแล้วตึกนู้น แต่มันยิงกับตึกตรงข้ามมันอะ ข้างล่างมีปอไอ้ไปข้างล่างมี จะน็อกยังจะน็อกยัง หลังตึกปะ <laughs> เฮียยาฟูจัด
กูเนตมั่วเอาไอ้
เฮียแปะโดนเสาไฟเย็ดแม่ ในตึกปะบนตึกปะ ไม่ได้ยิงกูนะ เฮ้ยลงมาแล้วไปตึก ตาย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 อยู่ดาดฟ้า <laughs> หมดยังไม่รู้อ่ะ เอาบอก คูณ3เหลืออีก SKS อะไม่มีใครเล่นเหรอหรือว่ามีปืนกันหมดแล้ว แย่ ปอน ปอนเอายาไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยปอนชุบหน่อย แม่งขาเย็ดเป็ด กูมีตัวเฮ้ยหลัง ตรงไหนปอน ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ มันเอาไอ้ปอนมันเอาไอ้ปอนมันจะปิดไปตึกนี้แล้วไปตึกนี้แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง ข้างหลัง ไปหน้าตึกกลัว อยู่ในควันไป อยู่ในควันตัวหนึ่ง กูต้องฉีกซ้ายแป๊บหนึ่งเพื่อน มันล้มมันน็อกอยู่ตัวหนึ่ง เจ็บ มาดิ มาดิครับ <laughs>